สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนแลงๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็พามาเลาะ สวนต้นไม้มงคลเนาะครับเนาะ คุณตาวิถีไทย เย็นนี้จะเอาอะไรมารีวิวหรือว่าซั่น เป็นต้นไม้มงคลหรือเปล่าเป็นต้นไม้มงคลแน่นอนครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะมื้อนี้ เป็น ต้นคล้านี่ที่มีคน หลายๆคนสนใจหลายๆคนก็ปลูกเนาะ โอ้คุณตาวิถีไทย ต้นคล้านี่มีหลายชนิด หลายประเภทหลายอย่าง แล้วก็ต้นคล้าแต่ละชนิดแต่ละอย่างก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง มีความโดดเด่น มีความสวยงามเป็นของตัวเองและก็มีชื่อเนาะที่เป็นมงคล บ่สิเป็นต้นคล้าแววมยุรา ต้นคล้าลิบบินเห็นบ่นี่นี่ อ่าคล้าลิบบินนี่ คล้าแววมยุรา คล้าขุนแผน คล้าใบละพันนางพญาคล้าทอง เนาะ และตัวนี้ที่จะนำเสนอนี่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 แก่สายตาของท่านผู้ชมก็คือ คล้า พลอยไพริน ปาทิโท คุณตาวิถีไทย ฟังแต่ชื่อ ฟังแต่ชื่อก็เป็นมงคลแล้วคล้าพลอยไพริน ชื่อเพราะชื่องามชื่อเป็นมงคลนักแลนี่ปลูกไว้อยู่ใสกสิมีพลอยไพรินคือสิ่งของที่เป็นล้ำค่าอัญมณี อัญมณีที่มีคุณค่า พลอยไพรินนี่เห็นบอกปา คนที่เขาตามหา เครื่องประดับ อัญมณีที่มีความสวยงามก็คือเพชรพลอยเนาะเออนี่เป็นชื่อเพชรพลอยนี่ คล้าพลอยไพริน งามสะดุดตาเป็นใบด่างนะนี่นี่ท่านผู้ชมเป็นใบด่างโอ้ คุณตาวิถีไทยคือคักแท้มือนี้มือนี้คือจัดเอาต้นไม้มงคลมา มงคลตั้งแต่ชื่อ ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย ผมนี่ฮะ เอาคล้าพลอยไพรินนี่ไปปลูกไว้ตรงบริเวณป้ายโรงแรม เป็นสิริมงคล เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมเพิ่นว่านี่คือพลอยไพรินเออ แล้วผมยังจัดเอาไปไว้ในสวนต้นไม้มงคลพร้อมเวลาที่มีลูกค้ามารับประทานอาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นนี่สิมองออกไปทางนอกกระจกเนาะ เห็นสวนต้นไม้มงคล สิมีต้นคล้าพลอยไพรินอันนี้ยืนตระหง่านอยู่ในกระถางงาม คนถามลูกค้าถามว่าคนที่มาพักที่โรงแรมกินข้าวไปพร้อมเบิ่งไปพร้อมแนมไปที่สวนต้นไม้มงคลเนาะ ผู้จัดการ ที่อยู่ข้างนอก ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่นี่ชูใบขึ้นมาเป็นสีด่างๆสวยๆนี่นี่คือต้นคล้าพลอยไพรินใช่ไหม แสดงว่าคนที่มาพักที่โรงแรมนี่ก็มีความรู้เรื่องต้นไม้มงคลนะ ผู้จัดการก็บอกว่าครับท่านถูกต้องครับ ทำไมมันสวยจังเลยที่บ้านผมเอาไปปลูกทำไมมันไม่สวยอย่างนี้เพื่อนว่า <laughs> เออ ก็เรารดน้ำพรวนดินใส่ใจ ดูแล เพื่อให้ แขกลูกค้าที่มารับประทานอาหารจะได้ยนโฉมคล้าพลอยไพรินอันนี้ แบบว่าให้เป็นที่ประทับใจ เป็นความงามเวลาที่รับประทานอาหารก็ดูอะไรที่เป็นสวยๆงามๆไปด้วยเห็นว่าโอ้ มีขายไหมผู้จัดการผมอยากซื้อเอาที่ต้นสวยๆนี่ไปปลูกเห็นว่า ผู้จัดการบอกว่านิ่งไปสักครู่นึง บอกว่าท่านครับ ทางโรงแรมของเราไม่มีนโยบายขายต้นไม้มงคลครับแต่เรามี โครงการ คืนกำไรให้ลูกค้าโดยมอบกระเช้าของชำร่วย ที่ลูกค้าถูกใจอยู่ในสวนเนี่ยสามารถเลือกได้หนึ่งต้นครับว่าซั่นโอ้ดีใจขนาดนะ ทำไมโรงแรมของผู้จัดการนี่มันช่างประทับใจมากนี่ดีใจมาก อืม ผมจองคล้าพลอยไพรินหนึ่งต้นนะนี่เวลาที่ผมเช็คเอาท์ออกนี่ อ่าได้ครับท่านประธานว่าซั่นป้าทิโท ผู้จัดการโรงแรมมีแผนการที่สิประชาสัมพันธ์โรงแรมเพื่อนอย่างแยบยลที่สุดโดยเอาชื่อโรงแรมน่ะติดไปกับกระเช้ามงคลอ่าต้นกระเช้าต้นไม้มงคลไปพร้อมนะชื่อโรงแรมเบอร์โทรติดไป พอเอาไปตั้งไว้ปุ๊บ นี่ เพื่อนเพื่อนมาเยี่ยม ท่านประธานเพื่อนท่านประธาน ต้นคล้าพลอยไพลินนี้ท่านได้แต่ใดมาโอ้ ก็ไปพักที่โรงแรมนี่สิจึงได้ โรงแรมไหนหนาวานบอกนี่ไงนี่ไงป้ายชื่อโรงแรมติดอยู่ที่กระถางกระเช้าต้นไม้มงคลนี่ไงเพิ่นว่าโอ้มีการประชาสัมพันธ์กันไปเนาะดีละเราจะไปใช้บริการบ้างเพิ่นว่า <laughs> แล้วเพิ่นยังบอกอีกนะ สามารถที่จะจองต้นไม้ได้ล่วงหน้าอยากได้ต้นอะไรเพิ่นว่าบ่ว่าจะเป็นเศรษฐีเรือนนอกคราแววมยุรา คราขุนแผนคราริบบิ้น ระฆังทองต้นกวักใบโพ หรือลิ้นมังกรด่างนะหรือจะเป็นต้น อ่า อะไรต่างๆนี่สวยๆงามๆนี่นี่ต้นกุมารทองนะหรือว่านสิบแสนหรือจะเป็นว่านสี่ทิศ ว่านพญาค้างคาวหอเงินหอทองพญาเสวต หรือจะเป็นต้นบอนสีก็ยังมีท่านมาสันป่าที่โทบอนสีกำลังฮิตเนาะเออนะถ้าเป็นกระเช้าของชำร่วยที่เป็นชายชนนี่คือสิคักนางไหมแบบนี้เออ <laughs> เออ ท่าน อ่าในไอผู้จัดการเพื่อนบอกว่าโอ้ สำหรับบอนสีที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ ทางบอร์ดใหญ่บอร์ดโรงแรมนะ ประธานอาวุโสกำลังประชุมกัน ว่าจะเอาบอนสีนี่ที่มีชื่อดังๆบอกว่าสิเป็นพวกลูกไม้อ่าบอนลูกไม้อ่าสตรอเบอรี่สตาร์หรือฮกหลงกวนอูกวนอิมอ่านางไหมพระนครชายชนอ่าหรือจะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กนี่เอามาเป็นกระเช้าของชำร่วยเลี้ยงไว้นะลูกค้าคนไหนอยากได้บอนสีก็สามารถเลือกได้หรือนกกระทา หรือ อาจจะเป็นพวก อ่าทับทิมแบบนี้อืมโอ้ได้การได้การได้การ ขอบคุณท่านประธานเออท่านท่านผู้จัดการมากๆว่าซั่นไม่เป็นไรครับ นี่เป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าว่าซั่น บัดนี้พอมาถึงในห้างทองในห้างทองบอกว่าคุณตาวิถีไทย ครับพลอยไพรินเหมาะที่จะปลูกในกระถางมังกรเพิ่นว่าตั้งยืนสง่านอยู่ตรงบริเวณทางทางเข้าประตูทางเข้าแต่ด้านหน้าห้างทองนะ แม่นไผผ่านไปผ่านมาก็เห็น คล้าพลอยไพลิน โบกสะบัดนะโบกใบเวลาที่อ่าลมต้องลมเนาะพัดปลิวสวัยแบบนี้งาม นะสะท้อนแสงเข้าตา ลูกค้าเลือดเบิ่งไผย่างมากก็เลือดเบิ่งไผย่างไปก็เลือดเบิ่งพอเลือดดูต้นคล้าพลอยไพลิน ด้านหลังของต้นคล้าพลอยไพลินเป็นห้างทองนะเขียนป้ายตัวใหญ่ๆห้างทองปุ๊บ ต้นไม้มงคลหนึ่งต้นสำหรับลูกค้าที่มา อ่าซื้อทองขายทองและแลกเปลี่ยนทองว่าซั่นปะเขียนไว้อีกนะได้การได้การมันสิแม่นมันสิตรงปกอยู่บ่เพิ่นว่าอืมเข้าไปซื้อเบิ่งหนูเพิ่นว่าเอ้าเลือดเบิ่งในมือผัดมีแหวนวงนึงมันอยากคับๆแน่แล้วเนาะแหวนก็ดีเฮิงละสิเข้าไปเปลี่ยนเอาโตใหม่มางามๆแจ่มๆกันนะว่าเข้าไปเปลี่ยน ได้คลาพลอยไพลินมาอีหลีบ่ได้ตัวนะบ่ได้ตัวตรงปกตรงปกคือโฆษณาแบบใดก็ได้แบบนั้น <laughs> อืม ได้การ โรงเรียน คุณครูเพิ่นยกคราพลอยไพลินอันนี้เข้ามาในชั่วโมงศิลปะศึกษาเนาะนักเรียนกันกำลังนั่นอยู่ อ่า นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครูเออ คุณครูยกเอาต้นคราพลอยไพลินมาวางไว้บนโต๊ะปุ๊บมันสิมีโต๊ะตัวนึงนะเป็นโต๊ะคือชั่วโมงศิลปะนี่ ครูจะบอกมอบหมายให้หัวหน้าห้องนี่เอาโต๊ะมาวางไว้อ่าแล้วก็นักเรียนก็อยู่รอบๆนะเอาเก้าอี้เฮ็ดเป็นวงกลมอ่าเป็นวงกลม อ่า ครูมาตั้งกึบไว้หยิบกระดาษดินสอขึ้นมาวาด แล้วครูจะเฉลยต้นนี้ภายหลัง พวกเธอวาดไปก่อนมาสันป้าวาดให้เวลาหนึ่งชั่วโมงเล็กน้อยมักขนาดนะพวกเรื่องตวัดสีเล่นสีเล่นอย่างนี้เออบริเวณบอกไปงานต่างๆนี่พวกตุ๊กตงตุ๊กตาอะไรต่างๆนี่มักวาดมักระบายสีนะลบเราให้ผู้ปกครองพาไปในซุ้ม ในเอ่อในมวลของเล่นแล้วก็มีซุ้มระบายสีตุ๊กตาต่างๆนะอันนี้ก็คือกันในชั่วโมงศิลปะนี่ครูจะเอาต้นนั้นต้นนี้มามื้อนี้ยกเอาต้นคล้าพลอยไพรินมา วาด พอตอนหลังมาสุดท้ายคุณครูให้คะแนนจบแล้ว มีแต่คนเขียนงามๆนะเพราะว่าหลายครั้งหลายคราแหละที่นักเรียนได้วาดได้ระบายสี ใคร รู้จักต้นไม้มงคลอันนี้บ้างยกมือขึ้นครูยังบอกเฉลยได้ถามดูก่อนนะเพราะมันสิมี นักเรียนบางคนที่มีพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยปลูกต้นไม้มงคล อยู่หลังสุดผู้ยกมือขึ้น วิถีไทย เด็กชายวิถีไทยยกมือขึ้นปั๊บนะครูครับ นี่ คือต้นคล้าพลอยไพรินใช่ไหมครับครูสัน นักเรียนหมู่หมู่หันไปเบิ่งนะหันไปเบิ่ง แม่นไผเป็นคนตอบคือเก่งแท้หันผ้าเดียวหันมาทางหลัง เด็กชายวิถีไทย คุณครูตบมือให้เด็กชายวิถีไทยหน่อยเพื่อนๆมาสันตบมือพับพับนี่คือพลอยไพรินไม้มงคล ที่มีหลายคน ตามหาและกับปลูกไว้เป็นต้นไม้มงคลมาสันโอ้วิถีไทยคือหุ่นจักรยกมือขึ้น ครูครับ ถ้าผมโตขึ้น ผมอยากเอาต้นคล้าพลอยไพรินนี้มาเพาะปลูกแล้วก็ขายเป็นต้นไม้เศรษฐกิจได้ไหมครับครู ครูบอกว่าดีมากวิธีไทยนะเออ หลายคนขึ้นมาจากกรุงเทพมหานครหนีภัยโควิด ขึ้นมาบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองเนาะ มาเปิดร้านขาย ของเบ็ดเตล็ดมาเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง มาเปิดร้านขายต้นไม้นี่นี่นี่โอ้ได้การวิถีไทย ครูสนับสนุนว่าซั่น บัดนี้ในระดับมหาลัยนะ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องเรียนภาคพิเศษ เรียนเกี่ยวกับวิชาพฤกษศาสตร์ของมหาลัย เสาร์อาทิตย์วิถีไทยเรียนอยู่ห้องนี้บัดนี้เออวิถีไทยเรียนเสาร์อาทิตย์เรียนภาคปกติผัดมันเลยแหละอายุเลยล่ะนะเพราะฉะนั้นห้องนี้ก็สิมีทั้งคนที่อายุหลายแน่ปานกลางแน่น้อยๆแน่นะมาเรียนสมกันไป อาจารย์บอกว่าสัปดาห์หน้าให้พวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นพลอยไพรินนะต้นคล้าพลอยไพรินนี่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 มาทำเป็นรูปเล่มหาข้อมูลมาในหนังสือในตำรับตำราในวิชาการในยูทูบเบอร์ใน Google เออหรืออยู่ใน YouTube คนใดที่เห็นไว้พวกเธอไปหามาแล้วก็มารวบรวมกันเป็นเล่มอย่าลืมให้เครดิตคนที่ให้ข้อมูลแหล่งที่มาของข้อมูลนะเอามาเอามาจากหนังสือเล่มใดเอามาจากอ่าหน่วยงานใดเนาะไปขอมาจากหลวงตาหลวงพี่หรือว่าปราชญ์ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนคุณตาคุณยายสอบถามมาคล้าพลอยไพรินนี้มีชื่ออื่นอีกไหมมีชื่อภาษาอังกฤษอะไรอีกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้านะบัดนี้พอถึงชั่วโมงเรียนมาวิถีไทยเธอมา present คนแรกว่าสันอ่าแล้วก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะอาจารย์เพิ่นบอกว่า นอกจากจะทำเป็นสมุดไว้เรียบร้อยหนังสือเรียบร้อยแล้วนี่จะให้พวกเธอตั้งเป็นโปรแกรม Facebook YouTube นะเพจเว็บไซต์ TikTok แล้วก็เอาลงไปคีย์ข้อมูลลงไปใครอยากได้ข้อมูลอะไรก็มา search หาก็จะพบแบบบ่ต้องไปหาในห้องสมุดว่าง่ายๆไป <laughs> ขอบคุณอาจารย์และก็นิสิตนักศึกษาห้องนี้มากๆอืมผู้จัดการโรงแรมกับนายห้างทองเป็นหมู่กันมื้อนี้ไปหากินข้าวเนาะเลิกงานไปหากินข้าวอยู่ร้านอาหารคุณยายข้างๆคุณยายเอาอาหารแซ่บๆได้เพิ่นว่าคือเก้าแซ่บๆคือเก้าแล้วมันอร่อยไหมที่ยายทำให้กินทุกครั้งทุกคราอร่อยครับเพิ่นว่า <laughs> กินข้าวน้ำซ้ำปลาเรียบร้อยแล้วยายก็ยกเอาคราพลอยไพรินอันนี้มาเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าสองหนุ่มนี่เวลามากินข้าวอยู่ร้านอาหารคุณยายนี่อาหารตามสั่งเพื่อนนี่อืมข้าวผัดกะเพราไข่ดาวกับอ่าข้าวอ่าข้าวผัดผัดกะเพราไข่ดาวกะเพรารวมกับข้าวผัดนี่เออเพื่อนกินละยายรู้ทันทีว่าสองหนุ่มนี่ต้องมาหาต้นไม้ไปให้ลูกค้าเพื่อนแน่นอนนะอ่ายกมาทั้งตินตินพร้อมหลานของยายยกมาแขนยักเตื้อยนะแขนยักเตื้อย <laughs> ดูสิ คล้าพลอยไพรินที่ยายยกมาให้นี่มันเป็นอันเดียวกันกับที่คุณตาวิถีไทยรีวิวตอนที่กำลังสลุ่มสลุ่ม มืดมืดหรือเปล่าโอ้ของแท้ยายของแท้เพิ่นว่าเออของแท้ขอบคุณมากยายเอ้ยอืม ลูกค้าโทรมาอยากได้คล้าพลอยไพรินคล้าพลอยไพรินนี่นี่ผมก็เลยตอบไปว่ามีครับมีครับว่าซั่น <laughs> เออ เออบัดนี้ ขอบคุณมากช่วยชีวิตของผมทั้งสองผมมาก เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลก ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เนาะ สำหรับมื้อนี้พระเอกของเรื่องก็คือคราพลอยไพรินครับ ท่านผู้ชม